สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน Socialcam เช้าแล้วค่ะ สายมากแล้วด้วย บรรยากาศน่าอยู่มากเลยค่ะ มองไปนะคะจะมีพระอาทิตย์ตอนนี้ร้อนมาก ตอนเช้าบรรยากาศดีมาก มองไป
สังเกตดีๆถึงจะเห็นทะเลนะ
สุดตรงนู้นเราจะมีทะเลด้วย
อ๋อ
บรรยากาศเก็บบรรยากาศข้างล่างหน่อยบรรยากาศข้างล่างหน่อย
นี่คือห้องพักเราสีสันสดใสแดดเพิ่งส่องตอนเช้า
บรรยากาศข้างบน
อันนี้ข้างล่าง นี่โต๊ะนี้เมื่อคืนเรานั่งชิลกันอยู่ข้างล่าง
แต่เราก็ขึ้นมาแอบอยู่ข้างบน แก้วยังอยู่นี่อยู่เลยค่ะ
มีอาม่าอากงอาม่านั่งตกปลาด้วย ขอมุมซูมหน่อย นี่ ชิวๆมีรอบปั่นด้วยนะ
สุด
วันนี้เราอยู่ห้องสีชมพู อันนี้ซากอารยธรรมเมื่อคืน พร้อมก็ย่างเข้าไปข้างในกัน นี่ เป็นห้องนอน ว้าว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  ส่วนอีนี่ไม่เกี่ยว ชมห้องน้ำหน่อย
เชิญค่ะ ไฮโซสุดๆค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย
ว้าว กระจกบานเบลอเลย
เมื่อคืนเราอยู่กัน2คนนะคะ เราไม่ได้ featuring กันแน่นอน
ใช่
เพราะว่าไม่ได้ตัดเล็บมา <laughs> เล็บเพิ่งไปทำมาค่ะ
เล็บยังไม่ได้ตัด
ไม่กล้าจะทำอะไร
ไปหลังบ้านดิ
ไม่กล้าจะทำอะไร
ตู้เย็น
ตู้เย็นเปิดไหมคะ
ไม่มีอะไร
เปิดไหมคะ เปิดออกมาเถอะค่ะ
เซอร์ไพรส์อยู่ตรงนี้แหละ เราจะพาไปดู แถมเต
สวัสดีค่ะ
ม สวัสดี อ้อมโอบของคุณเขา หลังบ้านเราเป็นภูเขานะคะ
ตอนคืนสวยมาก ขอบอก
ใช่
เราเก็บบรรยากาศมาฝากกันเท่านี้ก่อนนะคะ
เงียบด้วย มันอยู่ในเขาอะเราต้องขึ้นเข้ามาข้างบนอีก บ้านข้างบนตอนกลางคืนสวยมาก เราให้ดูก่อน ชื่อบ้านพักทานตะวันนะคะ มีหลายแบบมากเลยที่บ้าน วันนี้เรานอนที่ห้องเบอร์ หาดกรวดเบอร์5แถมเตรมเข้ามาจากในห้อง จะเห็น ดึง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  เตียงนอน เปิดตู้เย็นหน่อย
ไม่มีอะไรกิน
ไม่มีอะไรเลย
เหลือเค้กนี่หว่าเค้กมากินข้างล่าง
มีเค้ก 2 ชิ้น
เค้กมากินข้างล่าง
กับ เป๊ปซี่อีเมย
เฮ้ยมันเหลืออีกขวดนึง
แล้วก็ฟูมูลฉลากแกะออกไปแล้ว อยากรู้ไหมว่าแกะไปทำอะไร บอกเขาดิ
นางน่ะนางแสบตาค่ะ
ฉลาก
นางเอาฉลากฟูมูลมาปิดตรงนี้ค่ะนางแสบตาค่ะ
อ่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ